Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะขอแนะนำที่พักสวยบรรยากาศดีติดริมทะเล มีสระว่ายน้ำแถมราคาไม่แรงอีกด้วยล่ะค่ะ นั่นก็คือโรงแรม The Privilege Ezra Beach Club นั่นเองค่ะ ลองตามเราไปดูกันเลยนะคะโรงแรม The Privilege Ezra Beach Club เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวตั้งอยู่ที่หาดบางรัก ตำบลบ่อผุด ซึ่งถือได้ว่าอยู่ใจกลางของเกาะสมุยเลยทีเดียวล่ะค่ะ อยู่ใกล้สนามบินแค่ 3 กิโลเมตรแค่นั้นเอง และยังอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ซึ่งถ้าขับรถไปก็ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาดพระใหญ่ หาดบ่อผุด พลาซ่าหมู่บ้านชาวประมง และหาดเฉวงค่ะโรงแรมแห่งนี้จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครัน ทำให้คุณรู้สึกสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียวล่ะค่ะ และยังมีกิจกรรมสนุกๆ เช่นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง แพดเดิลบอร์ด เรือคายัก โต๊ะสนุก โต๊ะบอล และปิงปองให้เล่นด้วยล่ะค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เราบอกเลยล่ะค่ะว่าฟรีทั้งหมดเลยนะคะมาในส่วนของห้องพักกันบ้าง ที่นี่เขาก็จะมีห้องพักให้เลือกได้ 4 แบบนะคะ ก็จะมีห้อง Deluxe Room ห้อง Deluxe Sea View ห้อง Deluxe Pool Access และห้อง Beachfront Pool Villa ซึ่งห้องแต่ละแบบนั้นราคาก็จะแตกต่างกันออกไป โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 1,000 กว่าๆต่อคืนเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกพักตามชอบได้เลยนะคะ รับรองว่าห้องทุกแบบคุ้มค่ากับราคาแน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆมองหาราคาห้องพักแบบแพ็กเกจที่คุ้มค่าแบบสุดๆอย่างเราแล้วก็ เราขอแนะนำให้ลองเช็คราคาโปรโมชั่นกับมาคาเลียสดูนะคะ ซึ่งเขาจะมีราคาโปรเด็ดๆ พร้อมสิทธิพิเศษมากมายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์โปรดีๆของมาคาเลียสไว้ที่คำอธิบายด้านล่างวิดีโอนี้ให้เลยนะจ๊ะ หากใครที่กำลังจะมาเกาะสมุยและมองหาที่พักสวยๆติดทะเลสะดวกสบาย และแถมราคาไม่แรงแต่ได้ฟีลเหมือนอยู่บีชคลับเมืองนอกแล้วก็ เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ โรงแรม The Privilege Ezra Beach Club รับรองคุ้มค่าและตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.